สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวชัยภูมิสิพามากินกุ้งดองซีอิ๊วเด้อจ้าพี่น้อง โตใหญ่ๆเด้อจ้า แล้วก็สิเป็นน้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มก็สิเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกขี้หนูปั่นนะจ้า ผสมพริกแดงเล็กน้อยเนาะ แล้วก็กับผักแกล้มก็สิมีเป็นผักกาดกรอบจ้าพี่น้อง แล้วก็สิเป็นอีหยังก็ผักชีไทยจ้า ตามด้วยไอ้หยังก็ไอ้สะระแหน่จ้า สะระแหน่ แล้วก็สิเป็นผักชีเนาะจ้า ผักชีไปเรื่อย กุ้งดองตัวใหญ่ๆพี่น้อง ดองซีอิ๊ว เด้งๆเลยจ้า สดๆเด้งๆเลยพี่น้องจ้า จิ้มน้ำจิ้มเนาะ จิ้มซีฟู้ดจ้า ฉ่ำๆเลยพี่น้อง มาจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้า นัวเลยเนาะ เด้งดีจ้าพี่น้อง กระเทียม ผักจ้ะ นี่จ้ะ น้ำซีอิ๊วฉ่ำๆพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มจ้ะ เนื้อหวานนี่เลยจ้ะ กุ้งมันสดนะพี่น้องเนาะ จ้ะ สองตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง จิ้มเลยจ้ะ น้ำจิ้มฉ่ำๆ ไปจ้ะ หวานอยู่เลยพี่น้อง มันสดจ้ะ มันสดแล้วมันหวาน มันเด้งดีจ้ะ พอมาจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วแบบมันเข้ากันพี่น้อง มันบ่เหม็นคาวเลยจ้ะ หวานดีคัก แจ่มกระเทียม น้องเอ้ย เบิดตัวนี้จ้ะ เนื้อหวาน เนื้อเด้งดีหลาย สิเบิดแล้วจ้ะ เหลืออยู่สี่ตัวพี่น้อง แซ่บคักจ้ะ ว่ามันสิบ่เบิดทีแรกพี่น้องเอ้ย สองตัวพี่น้อง ตัวสุดท้ายแล้ว จ้าพี่น้อง เบิดแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ว่ามันสิบ่เบิดจ้า แซ่บแฮงจ้ะ หวานจ่อยๆ พี่น้องเอ้ย เนื้อสดเด้งดีจ้าค่ะ กุ้งแบบสดๆ เด้งๆ เลยจ้ะ เพิ่นใส่กุ้งมาใหม่ๆ เนาะพี่น้อง มาจากแพเลยจ้ะ แล้วก็มาดองใหม่ๆ แซ่บแฮงจ้ะ แบบดองแบบกำลังดีจ้ะ หวานบ่เค็ม แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ ใส่เป็นไอ้พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน แล้วก็บักนาวสด มันเข้ากันพี่น้อง เวลาเฮากินเราแบบ มันหวาน มันแซ่บจ้ะ บ่เหม็นคาวเลยพี่น้อง เข้ากันดีคักจ้ะ อิ่มแฮงพี่น้อง เนาะ ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้า มื้อนี้เนาะ การกินไอ้หยังเกาะ กุ้งดองซีอิ๊วพี่น้อง มื้อนี้เนาะ มื้ออื่นสิเฮ็ดหยังให้กินอีกกะ รอติดตามชมเด้อจ้า เดี๋ยวไปคิดก่อนว่าสิเฮ็ดหยังให้กินเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้สาวชัยภูมิก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า